สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาแฟเอสทีกาแฟชุมพร กาแฟสูตรสมุนไพรเซเว่นอินวัน กาแฟเอสที หนึ่งในของดีเมืองชุมพร สุดยอดสินค้าโอท็อประดับห้าดาว นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเลขทั้งหมดยี่สิบห้าซอง แต่ละซองน้ำหนักสิบห้ากรัม ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท ซื้อจากไปรษณีย์ไทย ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟผง กาแฟโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครีมเทียม วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผงมะรุม ใบหม่อน ดอกคำฝอย ใบแปะก๊วย มีคาเฟอีนและโปรตีนนมด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัท เอส ที Coffee แอนด์ แสงทอง หนึ่งเก้าแปดสอง จำกัด อำเภอชวี จังหวัดชุมพร กาแฟ เอส ที แบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น แบบร้อนก็แสนอร่อย แบบเย็นก็ยิ่งอร่อยเลยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ กาแฟ เอส ที หนึ่งซอง สิบห้ากรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับต่อไปแบบเย็น กาแฟ เอส ที หนึ่งซอง สิบห้ากรัม น้ำร้อนแบบจัดเลยนะครับ แปดสิบ มิลลิลิตร โอ้ กาแฟหอมมากเลยนะครับ ดูหน้าตาทั้งสองแบบเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเอสที กาแฟชุมพร กาแฟสูตรสมุนไพร seven in one Extra Herb seven in one กาแฟเอสที กาแฟแสงทอง สุดยอดสินค้าโอท็อประดับห้าดาว โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ